เนี่ยเนนบนสันเขานี่ไปเนี่ย มันก็เป็นประเทศกัมพูชาแล้ว แล้วเราเชื่อว่าคนที่อยู่ฝั่งกัมพูชาเนี่ยเขาก็มองข้ามสันเขามาเหมือนกันถ้าเป็นฝั่งนู้นก็เป็นพม่าเป็นลาว เห็นไหมหลากหลายเชื้อชาติสายพันธุ์ที่อยู่บนแผ่นดินของเราเนี่ย ด้วยความรู้สึกว่าเราเนี่ยภูมิใจร้องเพลงชาติไทยบนแผ่นดินของเราเอง ใช่ไหม งั้นวันนี้ที่เรามีแผ่นดินตรงนี้พระอาจารย์เชื่อว่าเนนคงจะ ในรุ่นเด็กๆอย่างเนนเนี่ยอยากให้ใส่ใจนะเรื่องของวันที่เรามีพระมหากษัตริย์ไทย และทรงราชา พระบรมราชาภิเษก ให้เป็นพระมหากษัตริย์ไทยองค์ที่9คือ พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวในวันนี้วันฉัตรมงคล งั้นถือว่าพระอาจารย์ว่าเราในโชคดีมากๆที่เรามีแผ่นดินเป็นของเราเองแล้วมีพระราชาทรงศีลทรงธรรม ถ้าหากว่าเราไม่มีพระราชาที่ทรงศีลทรงธรรมการมีพระราชา คืออาจจะดูดีแต่ถ้าพระราชาไม่ทรงศีลทรงธรรมพระอาจารย์เชื่อว่าเราก็อยู่บนแผ่นดินแบบสิ้นไร้ไม้ตอบ งั้นเราเชื่อว่าเนี่ยแค่ข้ามสันเขาไปมันมีอะไรตอบเราได้เยอะมีอะไรบอกเราได้เยอะว่า ทำไมเราต้องมายืนที่นี่และเราโชคดีแค่ไหน ศาสนาของเราโชคดีแค่ไหน ที่เราอยู่บนเรียกว่าพระราชาทรงอุปถัมภ์ทุกๆศาสนาอย่างเท่าเทียม วันนี้โชคดีนะที่เราได้ยืนบนแผ่นดินนี้อย่าง รู้สึกว่าเราเป็นเจ้าของอย่างจริงๆ